ครับ สวัสดีครับ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มา จับผึ้งนะครับ ที่บ้านของชาวบ้านนะครับ ก็ติดที่ตู้เสื้อผ้านะครับ ก็วันนี้ก็แผนก็คือจะจับตัวนางพญานะครับ เอาไปกัก ไว้ในหลอดกักนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ว่าจะจับนางพญา แล้วก็ล่อให้ตัวผึ้งงานเข้าไปรังได้ไหมครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะทำการหานางพญานะครับ
ใครจะ
ส่วนปีงดปีง
กุดกลางแหละ
ปิดโคนแล้วปิดโคนแล้วครับ โดยกล้องนะ ครับการหานางพญาครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับ มืดด้วยครับ แล้วก็ตัว ผึ้งงานมันเยอะก็เลยหานางพญายากนะครับ ก็ตอนนี้ผึ้งก็ผมก็ เอามาใส่กล่อง ก็เยอะอยู่เยอะพอสมควรแล้วครับตอนนี้ก็ต้องหานางพญาให้เจอนะครับ มุมนี้ต้องออกหมด เขาจะซ่อนตัวนะครับนางพญาจะหาค่อนข้างยาก เจอกันเจอกัน
เข้าให้เตียวเนี่ย ออกก่อนเนาะ
ปิดกล้องก็ได้เดี๋ยวไป ครับก็ตอนนี้นะครับหานางพญาไม่เจอนะครับ ตอนนี้ผึ้ง ก็จะอยู่ในกล่อง ก็สังเกตดูครับจะมีผึ้งงานมาตอมที่กล่องนะครับกล่อง ก็ คิดว่านะครับนางพญาก็น่าจะอยู่ในกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวก็ คือตัวนี้ก็เป็น หลอดกักนางพญานะครับแต่ว่าเราจับนางพญาไม่ได้ก็จะเป็นต้องใช้ฝาปิดหน้ากล่องนะครับ ก็เราก็ขยับให้เป็นรู พอผึ้งงานเข้าได้นะครับแต่นางพญาออกไม่ได้นะครับ ก็ให้เข้าได้เฉพาะผึ้งงานแล้วก็ออก เฉพาะผึ้งงานนะครับให้ไปหาอาหารตัวนี้ก็ ผมก็ทำการปิดกล่องนะครับ เพื่อจะให้ผึ้งงานเข้าไป โอเคครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ทำการปิดกล่องนะครับก็สังเกตว่า ผึ้งงานก็จะ บินเข้ากล่องก็สันนิษฐานว่าตัวนางพญานะครับก็อยู่ในกล่องนะครับก็ผมจะทำการ เปิดฝารูไว้นิดหน่อยพอให้ผึ้งงานเข้านะครับ ก็ไม่ให้นางพญาออกได้นะครับนางพญามันก็จะตัวโตกว่าผึ้งงานนะครับ ถ้าเป็นตัวโตเต็มที่นะครับก็จะไม่สามารถออกได้นะครับก็ ให้ออกได้เฉพาะผึ้งงานนะครับ เราก็จะปิดรูเพราะว่าเราไม่สามารถ จับนางพญาใส่หลอดกักได้นะครับอันนี้คือหลอดกักนะครับถ้าเราจับใส่หลอดกักได้เราก็จะแขวนไว้ข้างในก็เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการอยู่แล้วก็การสร้างรังต่อก็จะมีมากนะครับ นี่ครับผึ้งงานทยอยกันเข้าไปนะครับ ก็ผมไม่อยากให้เปิดกว้างครับก็ให้ทยอยเข้าไปทีละตัวสองตัวแต่ว่าผมกรอบเข้าไปใส่เยอะแล้วครับ นะครับอยู่ตู้ที่ตู้เสื้อผ้านะครับ ตัวนี้ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมก็กรอบเข้าใส่นะครับเผื่อมีตัวนางพญา ครับผม ครับ หลังจากที่ตามหานางพญาแล้วก็ไม่เจอครับก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเมื่อวานตามหานางพญาไม่เจอ ก็มาดูอีกทีก็คือ ตอนเย็นนะครับเมื่อวาน เขามาหลบซ่อนในถุงใส่เสื้อผ้าใบนี้นะครับถุงใส่เสื้อผ้าใบนี้ คือเวลาตอนที่ผม ค่อยๆตัดรวงนะครับตัวนางพญาได้หล่นลงไปอยู่ที่ถุงใบนี้นะครับซึ่งมีเสื้อผ้าใส่ ก็เลยหาไม่เจอก็ตอนเย็นผมมาเขย่าเขย่าใส่ในกล่องนะครับเขย่าเขย่าตัวถุงใส่ในกล่องปรากฏว่าวันนี้ ก็ผึ้ง ทั้งหมดนะครับก็เริ่ม ทยอยเข้าเกือบหมดแล้วครับ เข้ากล่องครับดีใจมากครับแต่ว่าจะลุ้นอีกทีว่าเขาจะอยู่ไหม ตัวนี้ผมก็จะเปิดไว้ไม่มากนะครับกลัวนางพญาเขาจะออกไปก็ภาวนาให้เขาอยู่นะครับ ดีใจมากครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเย็นนี้ผมจะไปตั้ง ไว้ที่สวนนะครับรังนี้ เขาจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ลุ้นกันอีกที ตอนนี้ก็ดีใจในระดับหนึ่งครับผมสำหรับ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงวันนี้ก็มาให้ดูในเรื่องของการจับผึ้งโพรงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหานางพญายาก ก็หาวิธีเอา โอเคครับสำหรับวันนี้ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงสวัสดีครับ